ดูสายตาซะก่อน
พี่ฮัน อ้าวมีคนดูแล้ว
ไวจัง
โอ้ เอฟ ซี อาจารย์ติดตามพอเที่ยงวันปุ๊บนี่คือเปิดกล้อง
พี่ณรงค์มายัง
รอพี่ณรงค์อยู่อันนี้พี่สุภชัยมา อ่าฮวงจุ้ยเที่ยงวันสวัสดีค่ะวันนี้ไลฟ์สดกันนะคะให้ทุกคนได้ชมรายการ
อืม
ท่านอาจารย์หม่าเป็น วันนี้เป็นผู้ดำเนินรายการ
วันนี้ไม่
<laughs> สวัสดีค่ะอาจารย์
วันวันนี้คงไม่ได้พูดเรื่องวิชาการ
ค่ะ
แต่ว่า <coughs> ด้วยเวลาที่มัน เหลือน้อย มันไม่กี่ไม่ไม่กี่วันก็ หมดสภาพแล้ว
หมดสภาพยุคแปด
นี่ยังดีว่าได้ขึ้น พีระมิดเอาไว้
อืม
ไม่รู้ว่าเมื่อวานทีมงานได้เห็นไหมพีระมิด ของเดิมที่เขาสำรวจแล้วเจอว่า มีข้างล่าง
อ่ามีฝังของมีค่า
อ่า ก็แสดงว่า เรื่องพวกนี้มีจริง
ค่ะ
แล้วเขาเจออัญมณีด้วย
ใช่
<coughs> เพราะนั้นก็ อาจจะ ไม่ค่อยวันนี้ที่คุยนี่อาจจะไม่ค่อยเกี่ยวกับลูกศิษย์เมืองไทยเท่าไหร่ เพราะว่าลูกศิษย์เมืองไทยนี่อยู่ใกล้ ไม่ค่อยไม่ค่อยห่วง
อืม
คือไม่ใช่ไม่ห่วงนะคือห่วงไปแล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมี
คิดแบบ
ไม่ค่อยมี feedback
อืม
ประเภทแบบ ใกล้ซะเปล่าเหมือนขนตา นะ
เราจะไม่ใกล้เกลือกินด่างกันนะคะทุกคน
โอ้ยกินไปเยอะแล้ว กินไปเยอะแล้ว จน <laughs> จนเวลามันจะหมดเนี่ย ก็ยังยังบอกว่าจะพยายามจะพยายามก็แล้วแต่
ค่ะ
อาจารย์ไม่เกี่ยวแล้ว กินไม่กินทำไม่ทำ
อืม
แต่ว่าห่วงลูกศิษย์เพราะว่าลูกศิษย์ที่อยู่ต่างประเทศก็คือขอขอกันมาทักกันมาเรื่อย
ค่ะ
ครับ
ก็วันที่ เนี่ยที่ที่ทักกันเข้ามาขอเรื่องจะมาเรียน เรียนในวิชาลับยุคเก้า
มันคือยุคเก้า
ฮวงจุ้ยยุคเก้า
อ๋อเรียนฮวงจุ้ยเร่งรัดใช่ไหมคะ
ใช่ทีนี้มันเต็มไงเขาฝากชื่อกันไว้แล้วก็มีทักเข้ามาโดยตรงว่า
ค่ะ ค่ะ
เมื่อไหร่จะเปิดหรืออะไร
รอบสองเต็มแล้วรอบสามเต็มแล้ว
เต็ม แล้วก็มันมีชื่อค้างของรอบสามไว้ด้วยแล้วก็มีที่ขอเข้ามายื่นยื่นชื่อไว้ฝากไว้บอกเผื่ออาจารย์จะเปิด
ค่ะ
ใช่ใช่
อืม
อืม
มีคนก็ลงชื่อ
แล้วก็ทั้ง ทั้งเมืองนอกด้วยเมืองนอกนี่สายตรงมาถึงอาจารย์เลยมามาที่อาจารย์มาที่คุณหมอ
ค่ะ
ว่า คือเขาจะได้จองตั๋วบินได้
ใช่ค่ะ
เพราะว่าคราวก่อนนี่เตรียมตัวแล้วแต่ว่าลงไม่ทัน
อืม
นึกว่าจะไม่ค่อย ก็เห็นอาจารย์บอกว่าไม่ค่อยมีมีคนเรียนเท่าไหร่
ว่าลูกศิษย์ต่างประเทศจะลำบากกว่านิดนึงนะ
เยอะ
ต้องใช้เวลา
ต้องซื้อตั๋วใช้อะไรอย่างเงี้
เขาต้องใช้เวลา
เตรียม
ยใช่
ไง
ตัวเตรียมลางาน
ก็เลย
อ่า
เลยคิดว่า ก็ยังไม่ได้ปรึกษาป๋านะ
ค่ะ
อาจารย์ตัดสินใจก่อน ว่าก็คงเปิดให้อีกรอบหนึ่ง
เป็นรอบที่สี่
อ่าเป็นรอบที่สี่ในเดือนน่าจะเดือนกันยาแหละ
ค่อยว่ากัน ค่ะ
กันยาป่ะไม่
เอ่อเดี๋ยวเราจะมีรอบรอบสองสิงหารอบสามกันยาก็ต้องเป็นรอบสี่
รอบสามเดือนกันยา สิงหา กันยา
อ่ะ รอบสี่ก็เดือนถัดไปแล้วนะ
ใช่ค่ะตุลา
ตุลาคม
เพราะนั้นศิษย์ที่อยู่ต่างประเทศก็เตรียมตัวเลยลงชื่อไว้ก่อน
นี่ลูกศิษย์ต่างประเทศสอบถามเข้ามาช่วงอาจารย์ไลฟ์สดตรงนี้ว่าปีนี้จะจัดงานลอยกระทงไหมคะ
จัด
จัดเตรียมบินได้เลย
ใหญ่กว่าเดิมอีก
ใหญ่กว่าเดิมนะคะทุกคน
เออ ไม่มีคำว่าเล็กลง
อ่ะ นี่ เล็กๆไม่
สำหรับอาจารย์ไม่มีคำว่าเล็กลงมีแต่ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆทำฮวงจุ้ยโดยแท้ค่ะต่อมาเรื่องเรียน
อืม ทำฮวงจุ้ยแล้วไม่มีเล็กลง
ค่ะ
ก็นั่นนะเรื่องเรียนครับบอกสิทธิ์นะรีบส่งชื่อกันเข้ามาให้รู้จำนวน
ติดต่อไปที่
นะครับ
ฮวงจุ้ยเอ่อรีสอร์ทฮวงจุ้ยอาจารย์หม่านะคะไปที่นู่น
อืม ถ้ามันเกิน ก็ต้องเปิดรอบห้า
ครับ
ค่ะ
นะฮะ เพราะลูกศิษย์ต่างประเทศเราก็เยอะ เยอะแล้วก็ ถึงไกลก็ขยันกว่าลูกศิษย์ในประเทศ
อืม
ลูกศิษย์ในประเทศนี่ถือว่าใกล้
ค่ะ
เพราะนั้นสบายๆเอาแต่บ่นอาจารย์เข้าหายาก
นั่งอยู่ตรงนี้พอดีเลย
มันจะยาก
ไม่ไม่ เขาบอกว่า
กลัว
เขาบอกว่าอาจารย์มีชื่อเสียงโด่งดังมากทั่วโลกเขากลัวว่าจะเข้าไม่ถึง
เข้าไม่ถึง
มันจะยากตรงไหน
เขาบอกว่าแบบโอ้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เขากลัวจะไม่มีวาสนา
อ่ะ
เออ
ก็อันนี้บอกไว้รีบส่งชื่อกันเข้ามานะอาจารย์จะ จะจะดูว่าเพราะว่าเรื่องของเรื่องมันอีกอย่างหนึ่งก็คือ
<laughs> ลง โอเค
อาจารย์ เพิ่มวิชา นะฮะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆยังไม่ได้หยุด
ค่ะ
แม้กระทั่งเมื่อวานเมื่อคืนก็ยัง
ใช่ค่ะอาจารย์ให้ข้อมูลตลอด
เออ เออก็ยังให้ข้อมูลอยู่เพราะว่าเราเจอตามตามประสบการณ์ที่ออกมาตรวจงานแล้วนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยถ้าถ้ามันอยู่ในเวลานี้ อยู่ในเวลาอายุเก้าเนี่ยมันจะเป็นยังไง นะฮะ ก็ ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะทั้งส่งให้วิชาเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็ทั้ง เอ่อเนี่ยเปิดคอร์ส อ่ะ สี่ไม่พอก็ห้าอ่ะ แล้วก็
ห้าไม่พอก็หกอีก
มันมันน่าจะมันน่าจะพอแล้วล่ะ มันน่าจะพอแล้วล่ะ
โอ้ยลูกศิษย์อาจารย์เป็นแสน
เพราะเพราะไม่ เพราะว่าเรื่องของเรื่องเนี่ย อันนี้ไม่ได้เรียนจริงๆแล้วไม่ได้เรียนเสียตังค์นะอาจารย์เป็นคนจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมดในในในการที่ทำการเรียนการสอนนะ ต้องต้องเข้าใจ
ค่ะ
นะครับไอ้ที่คุณจ่ายกันนะคือค่าที่คุณไปพัก
ค่าที่พักค่าอาหารของทางรีสอร์ทเขาเพราะเราไปใช้สถานที่เขา
เออ ของคุณของคุณของคุณว่ากันไปเองแต่ว่าในเรื่องของวิชาในเรื่องของผู้สอนนี่อาจารย์จ่ายค่ารถค่าค่าเสียเวลาค่าทุกอย่างให้หมด
ค่ะ
นะ
อืม
อ่ะทีมงานทีมงานที่ ที่โรงเรียนทีมงานที่บ้านภูเขานี่ทุกคนเนี่ยมาเนี่ยล้วนแต่มีค่ารถค่าลาทั้งนั้นซึ่งเวลาที่อาจารย์ใช้เขาเนี่ยอาจารย์ไม่เคยใช้ฟรีๆต้องเข้าใจ นะเพราะว่าไม่อยากเป็นเป็นหนี้หนี้ใจใครเป็นหนี้อะไรใครทั้งนั้นนะครับ ก็อันนี้ก็ผ่านไปเรื่องนึง
ค่ะ
แล้วในอีกเรื่องนึงก็คือเมื่อวานเนี่ยที่อาจารย์สอนในเรื่องของพีระมิดเนี่ยก็มีสอบถามกันเข้ามา ด้วยความที่ยังไม่เข้าใจ นะก็ต้องบอกไว้เลยว่าตรงนั้นน่ะ เรียนตามเรียนตามเรียนตัวอย่างตามวิชาของโบราณเลย นะซึ่งนานมากกว่า สี่พัน ปีของของ อียิปต์ นะพีระมิดเขาเนี่ย เหมือนที่ปาลอนได้เคยพูดไว้ว่าการทำปฏิทินของเขา
ค่ะ
นะปฏิทินหมื่นปีเนี่ย ตั้งแต่เราค้นพบวิชาพวกนี้ของเขาเนี่ย มันยังไม่เคยผิดแม้แต่ครั้งเดียวเลย
อืม
แล้วแม่นมากวันเวลาแม่นมากเนื่องจากว่าเขาไม่ได้ศึกษาจากโลกแต่เขาศึกษาจากดาวในจักรวาล ซึ่งมันก็เป็นวิชาเดียวกันกับวิชาฮวงจุ้ยที่เริ่มต้นจากดาราศาสตร์นั่นแหละจากการนอนดูดาวของของคนในสมัยก่อน นะดูการเคลื่อนตัวเพราะฉะนั้นเขาจะรู้นะจักรพรรดิองค์นี้นะจะขึ้นมาเมื่อไหร่จะลงเมื่อไหร่เพราะมันมันจะมีดาวประจำตัว นะซึ่งอันนี้เป็นวิชาที่สูงขึ้นไปอีกนะครับแต่ว่า เราก็ได้รับการถ่ายทอดมาทั้งนั้นเป็นแต่เพียงว่า มันมันโอกาสที่จะใช้กับตัวบุคคลเนี่ยมันน้อยเพราะส่วนใหญ่ตอนนี้ ก็อย่างที่บอกว่าสอนมา สามสี่สิบ ปีเนี่ยแค่ได้แก้คันแก้คันให้เท่านั้นยังไม่ได้มีใครที่แบบจะลงลากลึกลงไปถึงวิชาดั้งเดิมได้มากพอ นะเพราะนั้นก็เนี่ยเอาเท่าที่เท่าที่ลูกศิษย์นะเดือดร้อนลูกศิษย์ต้องการนะครับ วันที่สิบแปดเนี่ยเป็นวันที่มีฤกษ์ยามนะในการที่จะเชื่อมโยงพลังของทั้งสอง นะครับแล้วจากนั้นไปเนี่ยเวลามันก็จะยิ่งหายากเหมือนอย่างเที่ยวนี้เกือบ จากครั้งที่แล้วมาเนี่ยก็จะร่วมสองเดือน
ค่ะ
อ่าเพราะเวลามันไม่แน่นอน อาจารย์ก็พยายามใช้เวลาเท่าที่มีอยู่ สี่ห้า เดือนเนี่ยนะครับ ทำให้ได้เมื่อไหร่อาจารย์ก็ทำนะซึ่งไม่ได้หมายความว่าก่อนวันที่สิบแปดเนี่ยระหว่างเนี่ยไม่ไม่มีคนมาทำมีคนมาจากต่างประเทศมาทำคนเดียวอาจารย์ก็ทำให้ เพราะว่าเขามีความจำเป็นนะอยู่ได้สามวันสี่วันห้าวัน แล้วก็ต้องรีบกลับไป อาจารย์ก็ ต้อง เคลื่อนย้ายตัวเองจากกรุงเทพไปอยู่ที่นั่นทำให้
ค่ะ
อืมเพราะนั้นก็ต้องทำความเข้าใจนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพีระมิดเนี่ย มีที่จำกัดมาก เพราะว่าหลุมที่เราฝังอัญมณีเนี่ยเราใช้ทับมันไม่ได้
อืม
นะเราจะใช้ได้แต่บริเวณที่ยังไม่ได้ทำอะไรซึ่งมันก็มีอยู่เพียงแค่ รอบ รอบเหล็กไหลรอบอัญมณีต่างๆนะครับ ซึ่งซึ่งมันน้อยมาก คนที่ต่างประเทศนะที่เป็นพวก เอฟ ซี คนในประเทศที่เป็นพวก เอฟ ซี ลูกศิษย์นะครับที่ที่ได้ดีกันแล้วเนี่ย นะอย่าอย่าละเลยถ้าต้องการแข็งแกร่งเป็น เป็นแซกีต้นน้ำ นะนั่นหมายถึงว่าอยู่ในพีระมิด ก็รีบ รีบติดต่อรีบรีบตัดสินใจนะครับเพราะว่าหลังจากนี้นะหลังจากวันที่สิบแปดไปแล้วเนี่ย แล้วก็จากที่ทำแล้วนะเขาจะเริ่มล้อมกำแพงทั้งหมดโดย ไม่สามารถเข้าไปได้อีกแล้ว นะที่จะหมดหรือไม่หมดก็แล้วแต่ นะจะล้อมปิดเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยมันจะเป็นที่ นอกต้นน้ำแล้วนะเป็นแบบเขาเรียกภาวะในเมือง นะไม่ได้อยู่ที่ตรงบริเวณช่วงชิงหน้าประตู นะครับซึ่งมันจะได้แปดล้วนๆเก้าล้วนๆแล้วจะเอาไปใช้อะไรนะโดยเฉพาะคนที่มีแซกีอยู่แล้วเยอะแยะมากมายเนี่ย มันก็จะแจกจ่ายไปตามภาวะของแซกีที่มีอยู่ในตัวเองตามคำสั่งที่ตัวเองเคยเคยทำมา เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องการเนี่ยเหมือนอย่างวันนี้กำลังตรวจบ้านอยู่เนี่ย สิ่งที่ ขาดกันทั้งนั้นเลยก็คือพลัง ซึ่งพลังแปดที่ดีที่สุดอยู่กับเรามายี่สิบปีตอนนี้มันกำลัง เหลืออยู่แค่แบบพบค่ำแล้ว นะฮะแสงสุดท้ายนี่กำลังกำลังลิบหลีลิบหลีอยู่อีก สามสี่ เดือนเท่านั้นเอง ซึ่งอาจารย์ก็พยายามใช้เวลาเนี่ยร้อยสองร้อยวันเนี่ยให้ให้คุ้มค่าที่สุดแล้วจะไม่ได้เจอกับมันอีกแล้ว นะฮะไม่ว่าอาจารย์หรือไม่ว่าพวกเรานะกว่ามันจะมาอีกรอบอีกร้อยกว่าปี นะฮะเพราะนั้นก็ รีบๆนะฮะ ซึ่งอาจารย์สอนไว้โดยเฉพาะพวก เอฟ ซี ในต่างประเทศเนี่ยบอกว่าการลงทุนไหนเนี่ยก็ตามมันไม่ ไม่คุ้มค่าเท่ากับการลงทุนในทางวิชาฮวงจุ้ย ทำไมเช่นนั้นเนี่ยเวลาที่เราพา <coughs> ไป รีเช็คที่ต่างประเทศเนี่ยเราจะเห็นเขาทุ่มทุ่มเทกันมาก นะกับสภาพแวดล้อมนะที่อยู่อาศัยเป็นหลักก่อน นะที่เขาโตกันมาได้จนกระทั่งเป็น ล้านล้าน นะเขาไม่ได้ทำกันเฉพาะอยู่ในห้อง นะเขาทำในทุกๆที่ที่เขาเป็นเจ้าของเขาทำแซกีทุกที่ที่เป็นเจ้าของเนื่องจากเขาต้องเลือกชัยภูมิและเมื่อชัยภูมิดี เขาไม่เกี่ยง นะเขาต้องลงทุนตรงนั้นก่อนแล้วความสำเร็จถึงตามมานะซึ่งไม่ได้มีแค่เพียงสิบยี่สิบแต่มีเป็นร้อยเป็นพัน นะครับมีเป็นร้อยเป็นพันที่ประสบความสำเร็จนะประเทศไทยนี่ก็มี นะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยลูกศิษย์ที่ประสบความสำเร็จในไทยเนี่ยเขาไม่อยากเปิดเผยเพราะว่า คนที่รู้แล้วเนี่ยมักจะไปกวนเขา
อืม
โดยเฉพาะ ลูกศิษย์บางคนเนี่ยนะจอม เขาเรียกว่าจอมอะไรจอมตื้อ นะจะไปกวนนู่นกวนนี่กวนนั่นจนกระทั่งเขาเขา ไม่ไม่มีความสุขอะนะ อ่ะ ขอให้ช่วยนั่นขอให้ช่วยนี่ซึ่ง มัน มันบางทีมันก็เกินไปนะเพราะนั้นก็ทุกคนก็เลยเลยไม่อยากที่จะออกมานะนอกจากยกเว้นว่าบางคนที่เขา
ค่ะ
เอ่อเชื่อมั่นนะว่า วิชามันแข็งแกร่งพอที่จะไม่ไม่โดน รบกวนหรืออะไรเงี้ย อืมเพราะนั้นก็บอกไว้นะว่าว่าวันที่สิบแปดเนี่ยนะมันมีพื้นที่ที่จำกัดแล้วเป็นฤกษ์ยามที่ เอาเป็นว่าดีดีมากเนี่ยถึงต้องรอมาร่วมสองเดือนเนี่ย นะครับที่จะทำ แล้วอาจารย์ก็จะไม่ไม่ค่อยอยู่ด้วยตอนนี้นี่คิว ต่างประเทศเราเพียบเลย
ค่ะ
นะแล้วก็ทั้งต่างจังหวัดด้วย
ใช่ค่ะทุกเดือน
อ่าทุกเดือนเลยเพราะนั้นก็ นะ เอฟ ซี ที่ประสบความสำเร็จ หรือ อยากจะประสบความสำเร็จนะอย่างที่ได้เห็นกันก็รีบแล้วกันเพราะว่า ต้นน้ำกับปลายน้ำเรียนมาแล้วนะการช่วงชิงมันก็ไม่เหมือนกันได้ก่อนเสร็จก่อนรวยก่อน นะสำเร็จก่อนทุกอย่างเลย นะครับแล้วเร็วด้วยแรงด้วยเพราะยิ่งปลายเนี่ยมันก็ยิ่งน้อยลงแล้วเวลาเนี่ยพอมันมืดแล้วมืดค่ำแล้วยุคแปดปิดสนิทแล้วเนี่ย ถึงเราจะมีตัวแปดเก้าเชื่อมโยงเนี่ย มันได้จริงมันเยอะกว่าคนอื่นจริงคนทั่วไปแต่มันไม่เท่ากับ คนที่เขา อยู่ต้นน้ำนะเหมือนเหมือนเมื่อวานเห็นไหมไม่เกี่ยงเลย
ค่ะ
นะไอ้ที่ภรรยาชาวบ้าน
อ่า
ซึ่งเมื่อก่อนนี่
คิดแล้วคิดอีก
<laughs> คิดแล้วคิดอีกไม่เห็นด้วยด้วยด้วยซ้ำไป
ใช่ใช่
นะฮะ ก็มาอยู่มาเจ็ดปีแปดปีมันถึงจะ
เห็นผล
เอ่อถึงจะเป็นคนจี้อาจารย์เองด้วยซ้ำไปถามอาจารย์เองด้วยซ้ำไป
ค่ะ ค่ะ
พอดีขึ้นทุกคน เพราะนั้นเนี่ยอันนี้ต้องทำความเข้าใจ นะครับก็เตือนไว้นะนะครับแล้วก็เห็นแล้วอาจารย์บอกไว้ตั้งแต่วันที่หนึ่งไปเนี่ยหนึ่งที่ที่ผ่านมา ว่าสถานการณ์ทุกอย่างเนี่ยมันมันจะแย่มากโดยเฉพาะภัย ภัย ธรรมชาตินะฮะ ความเปลี่ยนแปลงไปในทางร้อนอย่างไม่มีประมาณ นะตอนนี้หลายๆประเทศมีอุณหภูมิขึ้นไปนี่ถึงห้าสิบห้าองศาแล้ว และคิดดูที่ว่าที่อาจารย์บอกว่ามันมีทั้งร้อนแล้วก็มีทั้งน้ำที่จะเป็นปัญหา น้ำมันมาจากไหนน้ำมันมาจากเนื่องจากความร้อนมันไปทำให้น้ำเดือดทำให้หิมะละลาย ไอ้ซึ่งหิมะละลายเนี่ยมันไม่มีที่ไปนะฮะมันก็จะท่วมไปหมด เพราะนั้นน้ำน้ำนี่มันจะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งพื้นที่ราบเมืองทั้งหลายที่มันเป็นพื้นที่ราบมันก็จะเดือดร้อน และสำคัญที่สุดความร้อนเนี่ยมันจะทำให้แล้งพอแล้งแล้วมันก็จะขาดน้ำนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมปีก่อนปีก่อนปีที่แล้วเนี่ยอาจารย์ถึงต้องเตรียมน้ำไว้ให้ลูกศิษย์บนภูเขา
ค่ะ
นะฮะถึงจะต้องเตรียมเตรียมที่เตรียมทางเตรียมอะไรต่างๆเพราะว่าถ้ามันร้ายแรงจนกระทั่งเอาไม่อยู่เนี่ย มันจะแย่งน้ำกัน เพราะน้ำที่มีจริงๆก็กินไม่ได้
อืม
นะฮะนี่คือความเสียหายนะครับเพราะนั้นเนี่ยตามดูเอาเองว่าอาจารย์ตลอดมาเนี่ยสี่ห้าสิบปีอาจารย์สอนอาจารย์พูดอาจารย์เตือนเป็นจริงไหม นะฮะทั้งคนที่อาจารย์ไปเจอกันตัวต่อตัวนะไปอธิบายไปอะไรแล้วก็บอกไว้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับครอบครัวคุณกับสถานการณ์โลกเมื่อมันเป็นจริง นะมันก็ควรที่จะฟัง เพราะโอกาสเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่เรื่อย นะครับอย่าให้เสียเวลาไปนะโอเค
ค่ะ
ขอให้ทุกคนพ้นทุกข์พ้นภัย
กราบขอบคุณท่านอาจารย์ค่ะ ปิดรายการนะคะให้ศิษย์ได้ฟัง
สิบห้านาที